อ่ะไปไป ขึ้นไปเลยสไลเดอร์เลย ไป ไหนคะ จากสนามเมื่อกี้เราก็มาข้างในเล่นสไลเดอร์
ใช่ค่ะ เย้เจ๊ทุกคนทำไม
เอาเล่นด้วยกัน
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาได้ไงอ่ะ เอาไม่ไม่ลื่นอ่ะ
นี่จะเอา แต่เอารถลงไปก่อน
รถอะไรอ่ะ
รถไอ้ของเล่นบอคอทุกเรื่องเลยนะ ไปแล้วนะ
มันไม่ลื่นอ่ะ
ไปแล้วนะ
อืม
มันไม่ลื่นอ่ะ
ระวังตัวให้ดีๆนะ
อ่ะอาจจะขึ้นสนน้องสิลูก ให้น้องสไลเดอร์
โดนเดี๋ยวน้องโดน จะโดนหน้าอันอันยุงกัดหน้าแน่เลย ใช่ไหมน่ะ ยุงกัดหน้านี่ ใช่ไหม
อ่ะอิงสไลเดอร์ลูกอ่ะ
เนี่ยยุงกัดหน้าแล้วเนี่ย
กันเร็วจังอ่ะ
ยุงกัดหน้าแล้วอ่ะ
อ่ะแล้วอ้วนลงมาแล้วอ้วนลงมาเร็ว อ้วนลงมาเร็ว ไหนลูก อะไรอ่ะ
ช้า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 
หนึ่งสองสามเอ้ยอะไรหนึ่งสองสามเอ้ยหนึ่งสองสามบู๊ เอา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 
ทำไมไม่เอาอ่ะอย่าเพิ่งอ่าน
กลัวเดี๋ยวมันงง
กลัวอะไรอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
กลัวน้องกลัวแล้วอันอันช้าช้าลูกช้าช้าค่ะ
กลัวอะไรลูกกลัวอะไรอ่ะ กลัวอะไร
กลัวน้องกลัวแล้วอันอันช้าช้าลูกช้าช้าค่ะ อัน อันปล่อยอันลงมา อ่ะให้น้องนั่งก่อน อ่ะอันเล่นกับมาดิ ไม่หนักอ่ะ
จะเด็กเด็กโคงเหรอ
อ่ะ อิงนี่โถอิงดูมาดูอิงกลัวอะไร
เด็กเด็กโคงอะ อ่ะเด็กโคงเล่นอ่ะเด็กโคง
เอาดิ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  เห็นว่าเวลาม้าบอกว่าให้เอาขาขึ้นเอาขาขึ้นเอาขาขึ้น
เด็กโคง
ขาขึ้นไว้เออเอาขาขึ้นไม่หล่นหรอกไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดดเอาขาขึ้นไว้
ว่าเด็กโคงว่าเด็กโคง
กระโดดลูกไม่กระโดดเออเอาขาขึ้น ไม่กระโดดถ้ากระโดดแล้วมันจะกระแทกไม่กระโดด
เดี๋ยวมาจากห้ามไม่ไม่เอาขาแต่ลูกขาเอาขาพาดไว้ลูก
ม้าบอกว่าไม่กระโด
เออขาพาดไว้ขาพาดไว้
ด กระแทก
เออ
เออม้าทำอย่างนี้นะมันไม่กระโดดลูกเออ
เด็กโคง เด็กโคงไว้ลูก
ไม่กระโดดถ้ากระโดดมาไม่เล่นละ อะลง อะลง
แต่อันนี้มั่ง ป้าดา ป้าดา
ไหนอ่ะ
มามาหมุนให้หน่อย
เอาหมุนก่อนหมุนให้เจ้นี่
หมุนให้หน่อย
เอาหมุนให้เจ้ก่อนนะ เอา อะไรล่ะเจ้
หมุนให้หน่อย
หมุนไม่ได้หรอ อืม
เฮ้ยเอาหมุนแรงๆสิหมุนแรง
หมุนแรงๆก็ปวดหัวดิ
ๆไม่ไม่ปวดหัว
อ่าลองไม่ต้องจับดิ ค่อยๆเดิน
ฝึกทรงตัวครับด่านทรงตัว ลูกเสือ อันนี้ลูกเสือลูกแมว ว้าย เอาฝึกทรงตัวดิลูก
เอาสิ จะไปวิธีการจับนะ
ไหนเดี๋ยวปล่อยมือก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฝึกปล่อยมือก่อนฝึกอ่ะเดินมาฝึกฝึกเอาเดินมาฝึก
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับไม่ต้องจับหรอก
ไปทางนู้นอันอันถอย ฝึก เออฝึกไม่ต้องจับดิปล่อยอ่ะไม่ต้องจับ ปล่อยปล่อยมือก่อน เดินมาดิเดินมาเดินมา
หมุนตัวกลับหมุนตัวกลับครับหมุนตัวกลับ
เดินไปทางนู้น หมุนตัวกลับไปข้างหลัง
จะมาหาป้านี่
นี่เอา
กลัวอิงอิงกลัวอิงกลัว
เอาฝึกฝึก
อิงกลัว อิงกลัว อิงกลัวแล้ว
มาข้างหน้าดิหมุนมาข้างหน้าดิ
อิงกลัวอิงกลัวกลัว
มา
เดินมาเดินมาเออฝึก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 
ฝึก
เออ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  เออ อีอ้วง เออเก่งมาก
อะไรนะคะทุกคน
อ่าโอเค
อะไรนะคะเจ็บมือ อะไรวะ เล่นงานนี้ สุดยอดนะคะวิธีการง่ายมาก อะไรนะ
อิงอยากเล่นอิงอยากเล่น อิงอยากเล่นเองมือไม่กล้าเปล่าลูก
จับ
อุ้มเด็กน้องน้อง
พ่อ พ่อแม่ใส่รองเท้านี่นี่จริงก็แม่เยอะแม่ใส่ไปแล้วไปแล้ว ไปเลย แก เก่งมาก นี่สิ แม่จะทำให้ดู ทำให้
แขนสั้นนะ
จะทำให้ดูมา จะทำให้ดูมา โอ๊ย
<laughs> จนน้อง
อะไรนะ
มาแล้วพาพาขึ้นไปบ้านคนเร็ว
เอาไปลูกป้าไปข้างหน้าต่อไป
ส่วนรวมของในเครือสหพัฒน์ อะไรอ่ะ เครือสหพัฒน์ที่กบิน อ่ะไปซื้อน้ำตรงนู้น ไหนวันนี้เขาไม่มีเอ้าเขาหมดแล้วมั้งอาหารปลาลูกเขาหมด
ฮะแต่ตู้เย็นก็หมดนะ กินน้ำเมี่ยว
ไม่มีนมเปรี้ยว
กินน้ำกินน้ำ
เหนื่อย
<laughs>
อัน
ให้หนูเป็นอย่างดีขอให้หนูเรียนหนังสือเก่ง ขอ ขอ
ขอให้หนูไม่ดื้อไม่ซนใช่ไหมคะ
ขอให้หนูไม่ดื้อไม่ซนขอให้หนูเอาของเล่นอันนั้นอันนี้
<laughs> ใช่เหรอ
ขอ ขอให้หนูขอขอให้แม่กับพ่อรักหนู
ขออะไรนะ เออ
สาธุ
ไหน ขอให้หนูมีสมองที่ด
แล้ว
ี
ขอให้หนูมีสมองให้ดี แล้ว เอารักเพื่อนๆดีกว่า
ขออะไรอีกขออะไรอีก
รักเพื่อน
อืม
สาธุ
ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง
ให้มาไหว้แล้วหนูจะไหว้อย่างนี้
ได้ไหมขอให้มาม่าป๊าป๊ามีตังค์มาซื้อซื้อขนมซื้อของเล่นเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ไม่ ใช่ค่ะ
ตรงนี้สวยมากเลยข้างบนอะ
ครู
ข้างบนสวยมากเลยค่ะ
บ๊ายบาย อาหารตรงนี้คืออะไรคะ
สี่ทิศข้างบนสวยมากเลย
อาหารตรงนี้คืออะไรคะ ตรงนี้คืออะไร
ตรงนี้เขาเขาเป็น ที่ใส่ดอกบัว ใส่ปลาก็ได้แต่ว่าเขายังไม่ได้ใส่ลูก
เอามือไปจุ่มได้ไหม
ได้แต่ว่าเขาไม่อยากอย่าเล่นดีกว่าลูกเขาไม่ให้เล่นน้ำหรอกปกติมันจะมีดอกบัวตั้งไง
หนูไม่เล่นน้ำ เหรอ แล้วก็มีปลาด้วยเหรอ
ใช่ นี่เขาไม่ได้ใส่ปลาแล้วเพราะว่า ช่วงโควิดก็ไม่มีใครมาไม่มีใครดูแล
ตอนนี้ขอกินน้ำส้มก่อนนะขอกินน้ำส้มอ้าวมาไหนคะขอกินน้ำส้มก่อนนะทุกคนมากินน้ำส้มอ่ะ มากินน้ำส้ม
ไป เดี๋ยว อามา
ขอกิน
ไปลง
ตามมา เร็ว
มืดแล้ว มืดแล้ว มืดแล้วไป กลับบ้านกินข้าว ไปกลับบ้านกินข้าวลูก ยุงจะกัด
อยากกินน้ำส้มแล้วทุกคน
ไปไปหาป้าไปหาป้า
อยากกินน้ำส้มแล้ว
ไปกินตรงนู้นไปกินตรงนู้นก่อน วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย มามาเปิดให้หน่อย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ค่ะบ๊ายบาย มาก
อืม